สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้พามาที่ Michelle Gourmet แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารยุโรปสไตล์ฝรั่งเศสและอิตาเลียนระดับหรู รวมทั้งอาหารที่ผสมผสานรสชาติระหว่างยุโรปและเอเชีย หรือเรียกว่า Eurasian อีกด้วยครับ ครองใจนักชิมมาตลอด 9 ปี ด้วยประสบการณ์การลิ้มลองอาหารยุโรปและเอเชียมากว่า 50 ปี ของคุณมิเชลเจ้าของร้าน จึงทำให้อาหารทุกจานของ Michelle Gourmet นั้นมีรสชาติอันโดดเด่นในสไตล์ยุโรปดั้งเดิม ที่ถูกปากถูกใจคนเอเชีย เพราะเขาใช้วัตถุดิบชั้นยอดนำเข้าจากต่างประเทศล้วนๆ มารังสรรค์รสชาติโดยเชฟมากประสบการณ์ด้านอาหารยุโรปมากว่า 9 ปี เอาละครับ ความสุดยอดของรสชาติที่หารับประทานยากจะอร่อยเลิศขนาดไหน แฟนๆรายการตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ไปร้าน Michelle Gourmet กันเลยครับ
ขณะนี้หรีดอยู่ที่ร้านอาหารฝรั่งเศส ชื่อว่า Michelle Gourmet ผู้ที่จะมาบอกเราว่าแต่ละเมนูนั้นเลิศยังไง เขาเป็นผู้ก่อตั้งค่ะ คุณมิเชล ธนาสุนทรโสพล คุณเล็กสวัสดีค่ะ คุณเล็กค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณเล็กค่ะอาหารของเรากึ่งผสมฝรั่งเศสกับเอเชียมีอะไรบ้างคะ
หอย escargot ของเรานำเข้ามาจากฝรั่งเศส
ค่ะ
ครับนำมาอบกับเนยกระเทียมแล้วถูกรสชาติของรสนิยมของคนไทยนะครับ
อืม อืม ข้างในนุ่มๆร้อนๆกลิ่นกระเทียมออกมาเมนูที่สองของ Michelle Gourmet ค่ะ
จะเป็น chicken cordon bleu อันนี้จะเป็นอกไก่นะครับ
ค่ะ
พร้อมด้วยชีสและแฮม เราเอามา pan fry เหมือนกัน เติมด้วยซอสครีมปรุงแต่งในสไตล์ยุโรป แต่ถูกรสชาติของคนเอเชียครับผม
ตัวซอสเป็นยังไงคะรสชาติของซอส
ก็จะออกมันครีมด้วยครับอร่อยครับ
มันครีมเมนูต่อไปเลยค่ะ
ปลาหิมะนะครับหรือว่าเรียกว่า
ค่ะ
snow fish เรานำมาปรับปรุงให้เป็นรสชาติของเอเชียผสมยุโรปในซอสวาซาบิ แต่ไม่ใช่วาซาบิที่ร้อนแรงเหมือนสไตล์ของเอเชียครับผม
หรีดการันตีความอร่อยทุกๆเมนูที่ Michelle Gourmet ว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Michelle Gourmet ตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าดอนเมือง เลี้ยวซ้ายไปทางวัดเสมียนนารี ถนนเทศบาลสงเคราะห์ ร้านอยู่ภายในบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คด้านหน้าทางเข้า ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนู lamb tenderloin with cream Ricard กับร้าน Michelle Gourmet ค่ะ ก็นำเนื้อสันในแกะมา pan fry ประมาณ 5 นาทีเท่านั้น แล้วนำเหล้าริกาดเทลงไป เป็นเหมือนทำการ burn แล้วพักไว้ค่ะ ส่วนตัวน้ำซอสนำน้ำซอสที่ได้จากการ grill เนื้อแกะสันใน แล้วตามมาด้วยกระเทียมสับวิปปิ้งครีม ผงปาปริก้า เกรวี่ซอส พาสเล่สับ วิธีการเสิร์ฟควรจะมีเห็ดฟางกับผักขมที่ผัดกับเนยไว้เรียบร้อยแล้ว มาเป็น side dish อยู่ข้างๆ เพียงแค่นี้ท่านจะได้ lamb tenderloin with cream Ricard ที่อร่อยเลิศค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ